สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกมไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่ะ Rock Box Start อะไรอย่างแหละ วันนี้มีเพื่อนเยอะมาก นี่ดูสิโอ้โหเพื่อนแต่เทพกระโดดอ่ะโอ้โหยังมีอีก เยอะเพื่อนมีแต่คนไทย ห้ามยิงรหัสเมื่อกี้เล่นแล้ว ไม่สนุกอะในมอสว้าว บันนี่ทำไม่ชอบ The Death Match Zombie Twilight ออนนี่ R71 ก็น่าเล่นนะ ออนนี่ใครเก่งมา ใครเก่งนะ มาใครเก่ง คนไทยไม่มีเหรอ ฉันขอตัดนะ ปรับใหม่ทีมโฆษณาค่ะ เล่นด่านไทยมาเลยสกายไลน์เอา แรนดอมชอบแรนดอมอยู่ อ๋อเต็มแล้ว จะหลอกรถไฟ ลืม ลองเข้าไปดิ อีฟิล์มฮิฮิ ไม่ได้เจอนะ ไม่ได้เจอนานเลยเคยเล่นแล้วไม่ เจอ ไอ้พวกนั้นมันหายไปไหนเนี่ย ไป มีรถตั้งแต่ที่เกิดมาเลย โอ้ ปืนโหดปืนโหด นี่ดูปืนหน่อยอ๋อสวยสวย อ่ะดูอีกทางลัดฮะทางลัด อุ้ยสวยว่ะโอ้สวยสวย ทางลัดคือทางนี้ฮะ ชุบชุบเฮ้ยโอ้ยเฮีย ถึงจะ ทางลัดนะไปทางนี้ลองทางลัด ไปฐานศัตรูโดยใช้ทางอ้อมหลัง หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี มันจะให้เบอร์โทรอีก หลับสบาย โอ้มันยิงคนได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อยากดักมันตรงนี้จังฮุบทุ่มเลย อีฟิล์มเอ้ย ฟิล์มออกแล้วเหรอ พวกแกอยู่ไหนจงออกเปิดเผยมาซะ ขิงสองบ้าเอ้ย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  เฮดช็อตเลย อ่ะ ออก ไม่หนุก อนิเมะ หลายข้างใครล้นหน่อยลูก โอ้ย พยาคอมพนันไว้โลกโอ้ยตายเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยเอ้ย ไม่เล่นไม่เล่น เอา เอ้ยรู้ไหม มาเล่นกัน มาเล่นไก่เถอะมาเล่นไก่ มาเล่นกัน มา เอานี่คาทานะอ๋อ มาเลยชอบ ไง ชอบเข้าเซิร์ฟคนไทยเขาจะพูดอย่างนี้แหละ ไงแค่ คนไทยกดหนึ่ง หนึ่ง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  ใครนี่ เฮ้ย คุณนะแกเนี่ยไอ้คำว่าฟักเนี่ย ชุบฉันอยู่ทีมไหนเนี่ย ใครเนี่ยเราอยู่ทีมไหนเราอยู่ทีมนี้อุ้ยอ๋อ เป็นเกนจิกันซะเรา มาเป็นเกนจิไป ชุบ ว่าแล้วมันจำได้ มันจำได้มันจำเราได้ ไงไม่ได้เดินงานเลยเห็นไหมมันจำนะ ไม่ ได้ เจอ นะ โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียววางไว้ตรงนี้ งั้นไม่ได้ ไงไม่ได้เจอกันใช่ฮึเอ้ย เกนจิเว้ย พลังของมูชิโนชิเมะ จำได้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 แล้วจ้ะ จำได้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  จำได้จำได้ จำได้สิ จำ สิ ตอน แมป พี ยิง ปืน โอ้พอได้ จำได้สิ ตอนแมปยิงปืนชุบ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  เจ๊ เจ๊ ชุบอ้อ ของชิโนชิโนเซเด เกนจิครับ อะไร ชื่อ เธอ เขียน ดังนะครับ ดังนะครับใครเนี่ย โคชิโนชิโน เกนจิครับถ้าไม่ตายโอ้ มันไม่มีคนถาม มันไม่มีคนถามว่ะ ไม่มีคนถามเลยอย่าถามเลย โคชิโน หลับ หลับเลย ของชิโน ของชิโนเลย อุ้ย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 โอ้ถ้าไม่ตาย ฆ่าได้2ตัว โคชิโน เจอกันตรงสระ โอเค ชุบเจอกันตรงสระอ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี ใครเนี่ยอ๋อ อีอ่ะเจอกันตรงสระมาแล้ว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  ตามคำขอมาแล้ว เล่นในสระเลยแล้วกันชุบ หลับเลย อ๋อมูชิโนชิเลย โอ้โคตรตลกเลย นี่มึงอุ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เจ๊เหรอเจ๊เหรอ ขอชิโนชิเน่ ใครไทยกดหนึ่งใช่ไหม ได้เลย มีไทยไทย ไทยฮึบชุบชุบ หนึ่ง ฮึบชุบโอ้ย ขออยู่ โอ้โหโอ้โหข้าวลงมาเลย โอ้ย แทนมาแล้ว โคตรขำเลย อาร์ต ไม่ผำ ไม่น่าเชื่อว่าเจอกันนะ ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกันด้วย ไอ้ที่เซลก่อนโอ้ ขอ มันถึงเวลาไปแล้ว อ่ะให้ใคร นะต่อไปมันเล่นฟ้านะโอเค โอเค ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย รวมฟิล์มด้วยรวมไอ้ฟิล์มที่เล่นเมื่อกี้อะ เออหลับ ไอ้ดาบเกนจิโคชิโนะ โคชิโนะนี่เรามาได้ โอ้ย อย่าเล่นต้องเล่นท่าไม่ตายก่อนนี่ เดี๋ยวนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยหวัดดีหวัดดีเออ หลับเลย ยิมเธอนี่โคตรหลับเลยชุบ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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกอะไร อะไร อะไร โอ้ชิโมงก็เลย โอ้ยโอ้ชิโมงก็เนี่ย ติดเกนจิแล้วเราฮุบชีนี่ อีเกนจิ โอ้นชิโนะมาชิโนะมามาแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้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 ใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำต่อหน้ากันเลยเหรอ อีตัวนี้แหละ ตาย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  โอ้โหโคตรคันตนะเลยดูโชว์ดูโอ้ก้อนชิเลย รู้จักใครมั่งที่บ้าน เต็มที่บ้านเหรอ ไม่รู้เหมือนกันสิรู้จักแต่เพื่อนใน YouTube อ่ะโอ๊ยชบ โอ๊ยโอ๊ยเราไม่ทักฆ่ากันนะเราไม่ฆ่ากันโทษทีโทษที ชุบเอา player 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 อันนี้คนละคนนี่คนละคนไม่ใช่ เออหลับเลย อ่ะอีกตัวเดียวมันก็ชนะแล้ว น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน ชุบ ชุบ น้ำเงิน ลองดูสิ yes เย้เย้เราได้อยู่เดียวกันแล้วจำได้เลยแบบนี้แหละไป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  ขอนะชิ ไปบุ อะไรหรอ อยู่ไหนอ่ะมา ตามมาทางไหนอ่ะ มาไปทางไหนทางไหนอ๋อ อ๋อแกจะไปดักฝั่งนั้นอ่ะใช่ใช่พวกเราจะไปดักไงอ๋อโอเค โอ้เพื่อนนี่แกไปเล่นพีบีมาใช่ไหมเนี่ย เออใช่ อ๋อนั่นไงฐานมันเราก็รู้นะเพื่อนฉันเล่นมาหลายครั้งแล้ว ใช่เราต้องรอกันตรงนี้แหละแล้วเราก็จะใช้ ของเราใช่ไหม ข้างหลังดิ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออหลับเลย ขอ รอเพื่อนรอเพื่อนรออยู่ตรงนี้ก่อน รอให้เขาตายแล้วกลับมา ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ไม่ใช่หน่อยเดี๋ยว อยู่นี่ไง เอา ตายเมื่อกี้ไงอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไหนตาย นี่นี่นี่ เอ็กท่าเอ็กท่า แกอยู่ไหน หลังโอเคอะไป ไปสิไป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  ไปสิครับไป ไป ไปสิครับ ไปสิครับไปสิ ไปสิครับ ชุบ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  นายมี YouTube ไหม ไม่มีอ่ะ ไปไม่มีสีแดงไป ไปต่อกันเร็วไป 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 ไป ไปตรงนู้นเนาะไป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  ไปไปไปนำไป นำไปไหนวะไปตรงนู้นไงเออ ไปไหนนะวะอ๋ออยู่นั่นไง <laughs> วนบ้านแล้วเรา โอ้อ๋อเขาแบบ จะเปลี่ยนใช่ไหม อ้ายเหนื่อยจัง อะไรเหรอ ไม่มีอะไร What you see? คลิปนี้ต้องโดนตัดต่อแน่เพราะว่ามันต้องมีเพลงนี้ วันนี้เจอพี่แป้งอุ้ยอยู่กรุงเทพเหรอ อุ้ย คิดเลย พี่ แป้ง หรือพี่แป้งแหละ อ๋อ ลืม จริงหรือเปล่าวะ เจอ จริงเปล่าเขาจะเขียนว่าจริงเปล่ามาเลยโอ้มาชิตคนนี้นะ เจออ๋อเจอจริงเปล่ามันจะเขียนว่าจริงเปล่านะคะ ชุบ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 มันไปไหนวะ อ๋อแปลว่าเขาต้อง อ๋อ หลัง โอเคหลังบ้านอะไป เชิญครับอู้ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออ เร็ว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 ตาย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  ไทยไทยเอ้ยไทยเอ้ยไทยเอ้ย บุกไปบุกเลย โอ้ย โอ้ยชิดายินะ โอ้ยชินะไปแล้วก็ หลับเลย นี่
What's up, Senior Constable? You're not familiar with your new gun. Take it. Come here and let's take the title of Secretary General.
ดีแล้วดีกะลาเหรอมาดีกะลาเหรอจุ๊บจุ๊บ ชุบชุบ เราก็แคสเหรอ แค่นี้อะไร ชื่อ เรา ใน ยอยักษ์โย ทหาร โยโห K อะไรวะ R D A S H เออน่า G A M G H A I ไปเร็วไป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  ไปกันเถอะโอ้ ยด้านหลังด้านหลังอะไรอะไรด้านหลังด้านหลังด้านหลัง หน้าตาไม่รู้อะไร เดี๋ยวเพิ่งตามเพื่อน เราตายพร้อมกันนะ มาตามอ่ะ อุ้ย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  คันตนะอ่ะ อี มันอยู่ตรงนี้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 อย่าอย่าอย่า <laughs> มั้งงั้น มั้ง โอ้ชินคนรู้ใช่ไหม โอ้ย เอ้ย เอ้ย หลับเลยอะทอม โอ้ชิโนโยชิโน ต้องตายด้วยมือของเรโบแดชเฮ้ยไม่ใช่เออว่ะเรโบแดช ผมมาสีลุง ชิง ทักทายเพื่อนเพื่อนชิง มันไปอยู่ทางนั้นมันอยู่ทางนั้นเพื่อน มันอยู่ทางนั้น มาชัด เขียนอะไรว่าทัศนไทยอะไรเนี่ยเฮ้ย พวกเราอุ้ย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  อี โอ้ชิคโนโยเนี่ยสเตย์นอน อีนี่ก็แบบ มันกำลังทางนี้เทป อย่าเลย แต่ ดู ลิป นี้ ก็ หา ดูนะ โอ้ย ผมเทพผมเทพโอมเทพเหรอไม่เห็นเทพเลยมาไทยนะจ๊ะไทยนะจ๊ะไทยนะจ๊ะแบบนี้ไทยไทยไทย ปูไทยใช่ไหม ปูอะไรสีเหลือง ปูไทยไงขนมปูไทยมันสีเหลืองไม่ใช่เหรอเอ้ย เฮ้ย เสียงผู้หญิงดีๆแล้วอย่าเครียดเสียงเกมเนี่ย บอกให้มาดิเฮ้ยมา ตายเลยเห็นไหม
พี่ไม่รู้จะทำยังไง
ตาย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 เฮ้ย ได้เป็นเพื่อนเรากด1เป็นสนิทกด2ได้เลย โดนฟัดหน้าเลย มาลงเล่นอีกตาหนึ่งไอ้ โอ้ย อีไทยอีไทยนี่ปูไทยได้ โอ้โหไทยนะจ๊ะ212โอเคได้เลย โคชิโน เออ เออ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่เกนจิโคชิโน โอ้ยลืมไปยังไม่ใช้ท่าเลย ยังไม่ใช้ท่าก่อนเดี๋ยว ไปเป็นพวกไปเป็นพวก โก เสือกทุเรียง เสือกทุกคนทุกเรียน นี่ตกภาษาไทยวะ ไข่กับไก่เลยเกิดก่อน นี่ไอ้พวกนี้ แล้วว่าไข่นะ <laughs> ไข่ไง ไก่ เพราะ ก็เอ๋ย <laughs> ขอไก่ ก็เอ๋ยจุดไก่ ขอไข่ ต้องเป็น <laughs> โคตรขำเลยคอ ควายใช่ ไก่เพราะ กอไก่ขอไข่ในลาว วันนี้เป็นเกนจิสุดยอด ชุบ ลื่นหมากจืดลื่นไหลวะทำเหมือนแบบโอ้ย มิสเนมมันชื่อเนมเหรอมันชื่อเหรอ ชื่อดังนะครับคุณดังครับ คุณดังแต่ครับ ใจเย็นๆคนอยู่โรงเรียนอะไรดาราสมุทรภูเก็ต ดาราสมุทรภูเก็ตอุ้ยอุ้ยอ้อ ภูเก็ต โรงเรียนดาราสมุทรภูเก็ต อยู่แดงนะโอเค โอเคแต่ตอนนี้ไม่ว่างเกนจิก่อนชุบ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  ชุบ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  ฟ้าเมียฟ้าเราตาฟ้า โอเค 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 พูดอะไรไม่ได้ต้องพูดโอเคอะ จะตอบก็ต้องแบบโอเคโอเค เขียนหน้าก็ได้ ฮะ
พูดคนเดียวได้
หนูแคสเกมอยู่ไงจบไหม <laughs> แคสเกมอยู่ไง ถ้าเกิดหนูไม่แคสหนูไม่พูดคนเดียวอย่างนี้หรอกค่ะมี โอ้ปิว คอมเมนต์เหรอคอมเมนต์คอมเมนต์เหรอ ชุบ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  ขอร้องเถอะ คอมเมนต์แบบ หมอบอกว่าขอหมอลำอย่าหมอลำซิ่งงง ของพี่ที่แฮกฟอสเตอร์มาได้นี่แล้วเอา ทำไม What to say อะไร อะไรวะอ่ะ ไม่มีชื่ออ่ะ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกนักกระตุกนักอุ้ยชื่อ เล่นกันแบบนี้ นั่นก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย